อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน วันนี้ตื่นเช้าหน่อย นัดช่างเขาจะเข้ามาติดตั้งระบบ UV สระว่ายน้ำเพิ่ม นี่ก็เลยเห็นหม่อนต้นนี้บุรีรัมย์ใบใหญ่ ใหญ่สมชื่อนะคุณผู้ชม ใหญ่กว่าหน้าอีกนะ อันนี้ฝ่ามือ นั่นใบนั้นอะเกือบเท่าหัวคน <laughs> รูปหัวใจ บุรีรัมย์ใบใหญ่ แล้วก็จะนิยมเอาไปทำชานะคะ ด้วยใบที่เขาใหญ่เนาะ จะได้ปริมาณเยอะ คุณผู้ชายให้คุณผู้ชายตัดแต่งไป เมื่อเกือบเดือนที่แล้ว บอกให้ตัดแต่งนะให้เหลือ2 เมตรเนี่ยหล่อนก็เอาซะแบบ เกือบเหลือแต่ตอนะเนี่ย คือเวลาให้ตัดแต่งต้นไม้เนี่ยหล่อนไม่ค่อยมีคอนเซปต์นะ ตัดก็คือ ทำยังไงให้มัน <laughs> ไม่เกะกะบ้านช่องก็หม่อนเขาก็นี่ต้นเนี่ยปกติแล้ว เคยเก็บไปให้ลิงนึกออกไหมสูงเกือบ4 เมตรนะต้นเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ควรจะปล่อยให้สูงขนาดนั้นนะคะแล้วก็ตัดแต่งให้สูงเท่าที่เราสามารถเก็บเกี่ยวลูกเขาได้เนี่ย หลังจากตัดแต่งไปแค่ไม่ถึงเดือน ผลที่ได้ตามมาก็คือเนี่ยลูกหม่อนนะคะ เขาก็จะ แตกออกมาตามตาใบนี่ที่อยู่ตรงเนี้ย จริงๆเราก็เลยจะมาแต่งใบก็คือถือโอกาสไปทำชาเลยนะคะ เพราะว่าจะได้มีอาหารมาเลี้ยงลูกเขาเนี่ยลูกเขาจะได้สมบูรณ์ เกือบไม่ได้กินหม่อน ปีนี้แต่ก็ตัดแต่งก็จะได้ลูกหม่อน เก็บง่ายแล้วก็ มันนี่แหละมันไม่รกบ้านช่องนะคะหน้าฝนต้นไม้จะโตเร็ว โอเควิธีการก็คือเก็บเหมือนชาทั่วๆไปนะคะก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตามคอนเซปต์เขาให้เก็บ เขาบอกว่าแค่3 ใบจากยอดนะอันนั้นก็จะแบบทำขายเขาอาจจะ เน้นคุณภาพหน่อยเราก็จะเก็บสัก5 ใบเนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ย จากปลายนี่นะคะอันนี้ก็อ่อนเกินไปเนาะจริง เราก็จะเก็บเนี่ยประมาณใบที่3เนี่ยค่ะ ตัดแต่งไปในตัวก็คือ เขาจะได้มีลูก โตๆนะ2อันนี้ อ๋อมือเดียวนะคะเดี๋ยวล่วงไปเดี๋ยวค่อยเก็บเอาไปล้าง3 4เอาสัก4 ใบก็ได้ 4-5 ใบนี่แหละ แต่ความรู้สึกเรามันค่อนข้างอ่อนเนาะใบอ่อนไปต้ม ไก่ต้มใบมะขามนี่คงจะแซ่บน่าดู เรียกความแซ่บนัวอูมามินะคะไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยนะ สรรพคุณของชาใบหม่อนนี่ก็ เท่านี้ที่มีข้อมูลสนับสนุนนะคะก็ มากมายหลายอย่างอยู่นะ ช่วย ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะพวกเบาหวานพวกอะไรนี่ดื่มจะดีนะคะ แล้วก็ ช่วยลดไขมันนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ถ้าไปชงเป็นชานะคะช่วยกล่อมประสาทนะทำให้หลับง่ายช่วยผ่อนคลายอะไรเงี้ยนะบำรุงสายตา เขาก็มีไฟเบอร์เยอะถ้าเรากินทั้งใบอ่ะไปทำเป็นเมนูก็จะช่วยในส่วนของ การทำงานของลำไส้ใหญ่ใช่ไหมช่วยระบายนะ ถ่ายคล่องขึ้น วิธีการเนี่ยก็มี การทำใบชานี่นะ หลากหลายคอนเซปต์แล้วแต่บางคนเขาก็เอาไปล้างไปซอยหั่นเป็นสักชิ้นละ กว้างประมาณเซนหนึ่งอ่ะหั่นแล้วก็ไปสะดุ้งน้ำร้อนหมายถึงว่าไปลวกอาจจะเป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็กระตุ้นสารในใบชาออกมาด้วยนะคะ ไม่ได้ลวกนานนะ ประมาณครึ่ง20 วินาทีครึ่งนาทีในน้ำเดือดๆนะหลังจากนั้นก็ เอาขึ้นมาแล้วก็มาผึ่งให้มาคั่วอีกมาคั่วสมัยก่อนทำแบบนั้นคั่วไล่ความชื้นออกไป แล้วก็มาตากนี้เราก็มาดูว่ามันผ่านความร้อนหลายขั้นตอนนะกลัวว่าสรรพคุณมันจะไม่เหลือนะ <laughs> แต่ในวันนี้เราจะทำง่ายๆไม่รู้จะมีแดดหรือเปล่า ช่วงนี้ฝนฟ้าพายุเข้า30 กว่าจังหวัดทั่วประเทศนะ ก็ถ้ามีฝนก็จะ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ถ้ามีฝนก็จะหั่นแล้วก็มาตาก ถ้ามีแดดนะ แค่แดดเดียวค่ะแดด วันเดียวถ้าแดดจัดๆก็ได้แล้วใบชา เราจะตากอย่างนั้นเพราะว่าเวลาเราไปชงเนี่ย ก่อนที่จะมาหั่นทำชาเราก็ล้างก่อนใช่ไหมก็สะอาดอยู่แล้ว โอ้ช่างมาหรือยังเนาะโอ้ช่างมาแล้วโอเคค่ะจะได้จบคลิปแล้วนะ เมนูใบหม่อนก็เอาไปผัดใส่ไข่นะ เอาไป ต้มไก่ใบหม่อน เอาไปชุบแป้งทอดนะคะโอเค ประมาณนี้นะของดีใกล้ตัวนะคะถ้ามีก็หามาทำหามากินนะ เดี๋ยวลูกหม่อนโต เราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง เจอกันใหม่นะคะช่างมาละขอให้มีวันที่ดีกันทุกคนบ๊ายบาย